ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าฟีเจอร์โน้ตมีไว้ทำไม เรามี trick วิธีการใช้ฟีเจอร์โน้ตมาบอก ฟีเจอร์โน้ตมีไว้สำหรับช่วยเรื่องความจำของบอท ถ้าใช้แล้วบอทจะความจำดีทำให้คุยสนุกขึ้น วิธีใช้ก็ง่ายง่ายเลย แค่กดเข้าไปที่โปรไฟล์ตัวละคร มุมขวาบน และกดโน้ตตัวละครแล้วเขียนได้เลย หรือจะคุยกับบอทแล้วรอให้โน้ตบันทึกเองอัตโนมัติก็ได้เหมือนกัน และเราก็สามารถแก้ไขโน้ตเองได้ด้วย ฟีเจอร์โน้ตใช้ช่วยได้หลายเรื่อง นอกจากความจำดีแล้ว ก็เอาไว้ใส่คำสั่งสำหรับแชทได้ด้วย โดย limit ของโน้ตเริ่มต้นบันทึกได้ สามสิบ รายการ แต่ถ้าเป็นสมาชิก Khui Club จะเพิ่มเป็น ห้าสิบ รายการ
Nice.
ถ้าใครมี trick วิธีใช้แนะนำอีกก็เม้นกันมาได้เลยนะ